สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 26 ตุลาคม 66 พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรามาดูเรื่องของ Global Geographic Risk ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นสงครามยูเครนและฮามาสกับอิสราเอลที่เข้ามาวันที่ 19 แล้ว และจะขยายที่จะบุกภาคพื้นดินอะไรจะเกิดขึ้น มันยังไม่จบง่ายๆ ปัญหาต่างๆอยู่ที่การช่วยเหลือทางฉนวนกาซานั้น ที่ยังขาดแคลนอาหารและทุกอย่างไม่มีน้ำมันทุกอย่างโรงพยาบาลจะดับหมด นี่คือสิ่งที่อิสราเอลและสหรัฐอเมริกาที่ต้องพึงสังวรไว้และที่ต้องเตรียมตัวช่วยเหลือเข้าไป เพราะชาติอาหรับนั้นรวมตัวกันพูดคุยกันละ ปัญหาที่ปกป้องชาวปาเลสไตน์ให้มีดินแดน นี่คือภาพรวมของ Geographic ในภูมิศาสตร์ทางการเมืองและสงครามที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นไม่มีใครคาดคิด และจะเป็นตัวแปรของการทำให้เงินเฟ้อยัง maintain ต่อไปด้วยวัตถุดิบต่างๆ ของทั้งแก๊สน้ำมันและ agriculture ที่ขาดแคลนทำให้สินค้าพุ่งขึ้น แน่นอนนี่คือสิ่งที่ global risk เกิดขึ้นของ Macro Outlook ทั้งหมด ฉะนั้นเฟดที่จะประชุมในอาทิตย์หน้าวันที่ 31 และ 1 พฤศจิกจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่อย่างที่เจพราวได้บอกไว้มีโอกาสที่จะขึ้นอีก ใน 2 เดือนสุดท้ายนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเฟดท่ามกลางวิกฤตต่างๆของเศรษฐกิจปัญหาในอเมริกาเองและของยุโรปที่เศรษฐกิจอ่อนแอและแม้แต่ประเทศจีนเศรษฐกิจนั้นก็อ่อนแอยังใช้ความพยายามอยู่ การที่สีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนได้พบกับ PBOC ในเรื่องของกำหนดนโยบายของด้านการเงิน และปล่อยให้ แบงก์ต่างๆในอเมริกาหรือทั่วโลกนั้นเข้าไปร่วมลงทุนในประเทศจีนได้โดยข้อกฎหมายที่จะเอื้อประโยชน์win-win ทั้งสองฝ่ายไม่เหมือนในอดีตที่ผ่านมา นี่คือปลดล็อกของจีน และในเรื่องของ supply chain ต่างๆ ในเรื่องของเทคโนโลยี AI ก็ได้ปลดล็อกอยู่ที่อเมริกาที่ก่อตัวเปิดสงครามกับจีนเต็มตัวในเรื่องของ AI chip semiconductor supply chain ต่างๆ เพิ่งจะออกกฎเกณฑ์ไม่ให้ส่ง โน้ตฮาวเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไปให้กับจีน เพราะจะการแข่งขันนี้จะกลัวจีนล้ำกว่าเยอะ เหมือนกับหัวเว่ยสามารถผลิต 5G ได้แล้ว แต่ด้วยอะไรก็คือคำสั่งซื้อในอดีตที่ผ่านมาของ TSMC ก็ดี supply ต่างๆของ NVIDIA ก็ดี หรือแม้แต่ ASML ที่ผลิตเครื่องจักร ก็ส่งไป แต่จากนี้จะถูกควบคุม นี่คือการจะบดบังขยี้เศรษฐกิจของจีนให้ช้าชะลอตัวลงไม่แซงหน้าประเทศอเมริกา นี่คือสิ่งที่สีจิ้นผิงกับโจไบเดนจะต้องเจอกันในเดือนหน้าที่เอเปก อเมริกาเป็นเจ้าภาพ พยายามที่จะถกทุกอย่างอย่างที่ท่านสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนได้กล่าวแล้วเมื่อวานเราถึงได้มีความแตกต่างแต่ร่วมกันได้เพื่อไม่ให้เกิดภาวะเศรษฐกิจชักงานของโลกเกิดขึ้น นี่คือภาพรวมนะครับที่ทุกคนกำลังรอคอย อาทิตย์หน้าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไหมทำให้ทุกคนเก็งกำไรในค่าเงินดอลลาร์เยนก็ 150.5 เข้าไปละจะ 151 เยน นี่คือสิ่งที่ all time high อยู่ทำให้ปรับฐานลงอย่างรวดเร็วของ fund ต่างๆ ใน นิเกอิถล่มขายหุ้นลงมาจะหลุด 30,000 จุดละ ทั้งที่เขาโฮไปถึง 55 ถึงจะ 60%และโฮในอินเดียแชร์เหมือนกันก็ถูกถล่มขายเช่นเดียวกัน เพราะทุกคน less cash กลับมาอยู่ใน fixed income จะทะลุ 10 ปีของอเมริกาจะทะลุ 5%อีกรอบหนึ่งแล้ว นี่คือการแตกต่าง นี่คือความเชื่อในการลงทุนจากนี้เป็นต้นไป แต่โดยภาพรวม 2 เดือนสุดท้าย fund ต่างๆ ก็ยังเกาะเกี่ยว อยู่2 sector ที่ตั้งใจที่จะลงทุนที่จะตกต่ำลงมา buy on dip ก็คือกลุ่ม healthcare กลุ่มโรงพยาบาล แล้วก็กลุ่ม supply chain AI semiconductor แล้วก็อุตสาหกรรม EV ที่ต้องใช้ชิป supply chain เยอะมาก ที่กำลังเร่งพัฒนาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ ญี่ปุ่น แม้แต่เกาหลีใต้ แบตเตอรี่ทุกอย่างมารองรับ supply chain ในการผลิต EV car ทั้งหมด กลับมาดูที่เมืองไทยนะครับ นโยบายของภาครัฐที่หาเสียงมาโดยเพื่อไทยจะแจกเงินดิจิตอล10,000 บาทนั้น ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของที่จะหา solution ให้ได้ว่าจะแจกอย่างไรที่จะไม่ผิดกฎหมาย แต่เมื่อการเสนอออกมาในอาทิตย์หน้านั้น โดยคณะองค์คณะใหญ่นั้นที่จะลดขั้นตอนเงินเดือน 25,000 หรือ 50,000 ก็แล้วแต่จำนวนแจกก็น้อยลงเหลือแค่4,500,000 450,000 ล้านนั้น แต่จะใช้งบประมาณผูกพันปีละแสนนั้นยากมาก จะมีคนเข้าร่วมหรือไม่โดยเฉพาะผู้ค้าขายต้องทยอยไปเบิกจ่าย 10,000 บาท เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วละครับ เราไม่ต้องสนใจมาดูตรงนี้ดีกว่าครับ เรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเมืองไทยนั้นจะทำอย่างไรใน 2 เดือนสุดท้ายและต้นปีหน้า ซึ่ง asset allocation กำลังไหลบ่าเข้ามาใน emerging market แน่นอน ทั้งในเรื่องของ supply chain ต่างๆ ที่เข้ามาลงทุนในโซน EEC ประเทศไทยที่ต้องแข่งกับอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์มาเลและก็เวียดนาม แล้วก็สิงคโปร์ทุกคนแย่ง ชามเดียวกันในเรื่องของนักลงทุนต่างประเทศ แต่ประเทศไทยนั้นมีโอกาสมากในเรื่องอุตสาหกรรม EV และในอุตสาหกรรมชิปเซมิคอนดักเตอร์ supply chain ต่างๆ ที่แข่งขันกันสูงตามโน้ตฮาวใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ทุกคนไหลบ่าเข้ามาลงทุนใน Emerging Market Southeast Asia แน่นอน กลับมาดูเลือกหุ้นให้ดีครับ เป็นจังหวะปรับฐานนี่แหละครับ ไม่ว่าจุด bottom จะอยู่หลุด1,300ไปที่1,280ถึง1,320 จุดก็แล้วแต่ที่ทุกคนนักเทคนิคดูกัน หรือแม้แต่ ระดับกลางก็คือ1,340ถึง1,360 จุด อยู่ที่การตัดสินใจนักลงทุนของ Fund Manager แล้วก็ Private Wealth Private Fund ทุกคนเลือกลงทุนให้ดีนะครับ กลุ่ม Banking ยังยืนยันว่าประกาศหนึ่งนี้ออกมาแล้ว Consolidate แล้วเลือกลงทุนให้ดี KBank BBL SCB กรุงไทยแบงก์จะได้ประโยชน์ในเรื่องนโยบายของภาครัฐ แล้วก็ TTB ขณะเดียวกันในเรื่องของ EV car ที่เข้ามาลงทุนมากมายมหาศาล กลุ่ม นิคมอุตสาหกรรมคือวาอมตะก็ได้ประโยชน์ ก็เลือกกันคอนโซลจังหวะ profit taking ไปถือเป็น cash อยู่ในเรื่องของสภาพของ US ดอลลาร์นั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะไทยบาทนั้นแข็งแกร่งไม่ได้อ่อนแอตามภูมิศาสตร์อย่างอื่น กลับมาดูตรงนี้การลงทุน sector Healthcare ยังยืนยันว่า BH กับ BDMS Supply Chain เรื่องของ AI ของ Semiconductor Technology ก็คือ Delta HANA KCE ก็จะมีการทำ Big Lot ทุกวันของ HANA เพราะเป็นสิ่งที่ต่ำกว่า PVP อยู่ที่ 57 บาท อยู่ 1-2% ก็เป็นจังหวะซื้อเก็บเข้าพอร์ต sector เหล่านี้แหละครับที่จะจำขึ้นในปีหน้าอย่างรวดเร็ว ที่เงินทุนไหลบ่าเข้ามาใน Emerging Market ทั้งตลาดหุ้นไทยควบคู่ไปกับอินโดนีเซีย มาเลเวียดนาม และก็สิงคโปร์แน่นอน นี่คือจังหวะซื้อสะสมลงทุนให้ดี ส่วนกลุ่มของ tourist ท่องเที่ยวนั้น ก็พึ่งหวังประเทศจีนที่จะเข้ามาเที่ยวนั้น ในช่วงปีใหม่ก็รอไป แต่อยังน้อยกลุ่มนี้ก็จะได้ก็คือ CPO CRC CPN แล้วก็โรงแรมเอราวัณมินก็เลือกเอาตามจังหวะ แต่ก็คือ trading แต่ Core Port น่าจะยังยืนยันครับ เป็น Healthcare เป็นเทคโนโลยี AI แล้วก็เป็นกลุ่ม Banking แล้วก็กลุ่มของ Energy Sector เช่นเดียวกันที่จะต้องสวิงกลับไปที่ 90 เหรียญในสิ้นปีหรือต้นปีหน้าแน่นอน นี่คือเลือกลงทุนครับ ฉะนั้น SET Index จะปิดสิ้นปีที่เท่าไหร่ อยู่ที่การซื้อกลับมาใน 2 เดือนสุดท้ายนี้ ก็คือเดือน November เดือนหน้าเป็นต้นไปหลังเฟดตัดสินใจจะขึ้นดอกเบี้ยใน 1 November หรือไม่ แต่การซื้อกลับต้องมีเกิดขึ้นแน่นอน เลือกลงทุนให้ดีครับ อาจจะกลับมาใหม่ที่ 1,520 ถึง 1,560 จุด สวัสดีครับ